สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pohnyzaa Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะมีข่าวดีมาบอกค่ะ ตอนนี้นะคะมีของฟรีที่กำลังจะเข้ามาใหม่จำนวน 2 ชิ้นค่ะ โดยชิ้นแรกนะคะจะมาจาก map Tommy High Fire ค่ะ โดยของฟรีนะคะจะชื่อว่า TH Flower Cloud ค่ะ หน้าตาของฟรีชิ้นนี้นะคะ ใส่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ จะเป็นมงกุฎดอกไม้เอาไว้ใส่ที่หัวนะคะ ก็จะมี 3 สีนะคะแล้วก็มีใบไม้โผล่ออกมาด้วยค่ะ ถัดมาค่ะทุกคนของฟรีชิ้นที่ 2 นะคะ จะมีชื่อว่า Black Adam Shirt ค่ะ ก็จะมาจากค่ายหนังดังนะคะของ DC ค่ะ ตรงคำอธิบายของเสื้อตัวนี้นะคะ เขาก็จะเขียนประมาณว่าปลดล็อกเสื้อตัวนี้นะคะ จากการทำ quest เกมให้สำเร็จค่ะ ใน map Black Adam นะคะ ซึ่งเสื้อตัวนี้นะคะเขามีความสวยงามมากๆเลยค่ะ ตัวอักษรที่เขาสกรีนลงบนเสื้อนะคะ พอกระทบแสงค่ะ มันมีความเงาออกมาด้วยค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีข่าวดีมาบอกเพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงนะคะ เตรียมตัวรอของฟรีทั้ง 2 ชิ้นได้เลยค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีของฟรีใหม่ๆมาเมื่อไหร่เนี่ย เราสามารถรับได้นะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ทุกคนดูด่วนๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะยังไงขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย